อ่า
พี่น้องเอ้ย ออกแล้วเลขหน้าห้าแดกดากบ่ถือจ้อยอะเหลือข้างหลังได้อบัดนี้ โอ้ยอีนี่ขนาดแลว่าแม่นอันแต่เต้านะมึงเนาะ
ไม่ว่าเจะของเนี่ยนั่งมุมเขาหลักอะ
อู้สอลุ้นนะสอเรา
เออเออเออ
จะเนี่ยข่อยให้มันหนาเขาเลยพอจะเพิ่มแสงเนี่ย
ฮะ
เพิ่ม
มา มา มา
เออ
ผู้เฒ่ารุ่นเลขผู้เฒ่ารุ่นเลขเนาะ
ลุ้นนะครับ เอาคืออันได้ยินเขาอันผู้ใดโทรไปหาให้ซื้อเลขบอกว่า
อืมกำลังอยู่กับอีพอคือบ่ซื้อเลขอีพอ
คันละ คันละถือกันเจ้าที่
เสีย
อุบอุบอิบเลยบ่หาเอ้ย
อุ้ยมันมาแล้วเอ้ย
มาแล้วเฮ้ย
อุ้ยมันมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
อ้าว
ยังยังยังโอ้ยจากห้องยังหยังดอกตกใจเบิด
สอง
คือคอมเมนต์แบบเล่านี่หลายบ้านเรา
ตกใจเบิดเลย
อ้าว
ยังยังมาได้ออกจากตัวอยู่
ไปใส่พุ่นนะพุ่นนะพุ่นนะ
มื้อนี้สิไปไส ไปทางใด
เอือมาแล้วถือบนนอกกู
เอา
เฮ้ยเม็ด
อุตส่าห์แต่งตัวมาจากจากห้องพุ่นเดะนี่
เม็ด น้ำนุ่มออกหัน
โอ้
บ่แม่นพ่อรุ่นถึงเสียง
มา มากินนม
อีพอจาก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
มันน้ำถ่วงเนาะสู
จักแม่นบ่แม่น
เก้า
เออ
แปดเก้าหนึ่ง
เบิร์ดสิบละเก่าหนึ่ง
สามตัวท้าย
เออ มีแต่เก้าศูนย์พี่น้องเอ้ย
อันนี้ออก
แปดเก้าหนึ่งซอ
อันนี้มันออกไปนี่
เลขท้าย
แปดเก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่งนี่บ่
บ่ได้ซื้อแม่บ่ซื้อเลข
หายใจอิ่มๆพ่อหายใจอย่าเพิ่งซอกเด้อใจเย็น
บอกมึงนั่น
โอ้สิ
บอกมึงน่ะมึงซื้อไรกว่ากูอีก
ลูกข่อยซื้อลอตเตอรี่สองใบมัน
เขาซื้อสิบใบวันนี้
โอ้ยมันหล่นลงเขาจะไปกินงวดละร้อยใบเนาะ
สิบสิบ รถเหรอเนาะ ผู้ปกครองได้สิถือเลขพุ่นนั่งอยู่พุ่นสอบได้สิถือ
สอบก็ซื้อเลข ไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่ไว้ทิ้งไว้
แล้วทุ่มเมื่อกี้เขามาปิดแผงเลยแปดใบ
เมื่อกี้นี่
ปาด
มันมันอยันนั้นบ่มันเนาะ
เออไม่ได้นั่นล่ะ
กล้องอีเบียคือเห็นหน้าเจ้าขาวแต่กล้องหลาคือเห็นหน้าเจ้าเหลือง
เบียร์น้ำมันขึ้นแหล่เถอะ
มันเป็นลำกล่องพอ
บอ
จริงๆไว้เขา
มาแล้วครับ มาแล้วครับ
เออขอยามออกก่อนขอยย้านเขาถึก <laughs> ลูกหลง
แลนตามสอได้จานบัตร
มันเป็นฮัก
เอาพี่น้องเอา
บอเลยขายสามตัวซื้อ
เออ
เลขท้าย
บ่ได้รุ่นเด้แต่ว่าอันยับเขา
ยับ
ๆบอข่อยซ้ายตาสั่นผมบ่ค่อยเห็น
อ๋อ โอ้เอาเอาเอา
แต่ว่าเอาแหวนในทั้งเทิงนี่ก็คือจะเลย
ว่าถ้าไทยแบบเราบ่เห็นเลยไล่เลย
เอา
เอามันซ้ายตาบ่เห็นคือกันโอ้ย เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ย ตัวแต่มัว
จักแม่นหยังเอ้ยอ้ายอยู่
เออ
หนึ่งสองสอโอ้ของสอหนึ่งศูนย์สองเนาะห้าหนึ่งสองสามตัวหลัง มีไหม
นี่นะ
เฮ้ยห้าหนึ่งสอง
มีแต่ศูนย์ศูนย์ที่มันเหลืออยู่นี่เอาแล้ว
ใช่ไหม โอ้ยหลุน
เฮ้ยกับหนึ่งสามคะแนนว่าแม่นบอก
หนึ่งสามสาม
ห้าหนึ่งสองจะบอกห้าหนึ่งสาม
บอก มาแล้วครับพี่น้องเอามา
นี่บอก
ฮะ
อันนี้บอกเลขล่างนี่บอก
แมน แมนเหล็กรางได้ป่ะเนี่ย
อีหลุดน้ำแต่ว่าบ่ได้ซื้อ
มามา
ซื้อสองใบซ้ำนั่นล่ะพี่น้องคะคันมันออกตัวหนู้ได้หนูก็สิได้อยู่
เอาคือทายหลายกล่องแต่สองเดียว
โอ้เขาก็เตรียมหน้าที่สำคัญเนาะมันจะถือเลขเนาะ
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ย
ปวดขี้
ไหน
จักเป็นอิหยังดอกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่กูไม่
ข่อยว่าเรา
กูไปทำไมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยว ถ้าพอถือกลับไปไกลๆหรอเด้อ
อ้า
แต่ว่าเราบ่แม่นคนแบบนี้เด้
อย่าอย่า อย่าเอาสุยเด้
ตอนแรกว่าจะไปหาแม่แต๋วได้เดี๋ยวรุ่นเลขก็ก็จะไป
คนแห้งอีหลี
ไปหาไปเกาะ
แม่แต๋ว
อะ
คือข่างเหรออีเบียร์มันก็ทายแต่หนากูหลาย
ก็ไทยนะเจ้าตัวหลานเฒ่าๆไทยได้เป็นหยัง
เขากูบ่ได้แหลงมึงนี่เหรอ
มาทบสองจะบอกแห้งไหลาย
เฮ้ย นี่ใช่ไหม
ใช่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 
เอาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
เฮ็ด เฮ็ด
โอ้ย
มันออกมันออกหกศูนย์ห้าหกห้าศูนย์นะบอก
เจ้าบ้านในมุนเหรอ
ฮะ
มันออกหกห้าศูนย์เลยสิ
โอ้ยถือว่าประเทศแล้วเนาะ
มาถือก็หลักครับพอ
มา
ถ้าศูนย์ศูนย์ก็กรี๊ดเลยเด้อ
เลย เบียร์
อะไรนะ
เบียร์
ว่าเลขสิออกตัวก็กรี๊ด
ถ้าศูนย์ศูนย์ตัวแตกก่อนพอดี
ตดอีหลีแล้วตดมาแล้วรอบนึง เออยิ้มแล้ว
ห้าห้าศูนย์ห้าศูนย์ห้าศูนย์เฮ้ยถึงวัดประเทศ เลขอุ้งอิงอ้าวอ้าวกูกระถือ
กระเทือนเปีย
ห้าศูนย์
ลักษณะเจ๊
ถึงอยู่สามร้อยนี่ละป้าถึงวัดประเทศป้าเลขอุ้งอิงแหมหกหาศูนย์อุ้ยขนลุก
เออรถลงมาเลยเนี่ยโอ้ยโอ้ยใจไป
ห้าศูนย์
ตื่นมันถือได้ยัง
ป้าดกรีดทั่วทั่วโลกเลย
คุณพระ
โอ้ย
โอ้ย
ป้าดสันอีหลี
งวดนี้ก็จะมีเยอะอยู่เด้เนี่ย
มาถือสร้าง
ฮะ
หมายถึงว่าไม่ใช่เราหมายถึงว่า
ตายแล้ว
โอ้ย
ไอ้
มาถือแต่ว่าซักแล้ว
โอ้ยคน
ป้าดขนคิงลุกเลขอุ้งอิงแหมหกห้าศูนย์
ตีตีน
คนที่ลูกทีนี้ออกได้ยังไง
ดีตีนมามานี่ว่างั้น
ออกอีกแล้ว
คอยถึงอยู่สามร้อย
มา
ตายเดี๋ยวมาขึ้นแล้วหัว
ถึงอีหลีอะไหลสดจังหน่อยเหมือนเลย
โอ้ยตายตายกูไปแล้ว
ป้าหนูใจสั่นคอยดีใจน้ำลูกสาว คนถือหลายไหม
หกห้าศูนย์เนาะ
เรียกเรียกนะ
ป้าดคนถือหลาย
หนาแดง
กูไม่
พอถึงเลยก็จะมาหัวหนาแดงโอ้ย
หาศูนย์
จ้าเอ
เลขอุ้งอิงออกอีหลีแหมนั่งไฮโซคนอีหลี
โอ้กูเมื่อย
อะไรนะที่แบบอีวานอ่ะ
ใจเย็นหายใจ
โอ้ยอ่ะเดี๋ยว
ว่าเด็กน้อย
โอ้กูเมื่อย
รอหลุดบน รอหลุดบนกันโอ้ย
ไปดูน้ำย่ายผมไม่ย่ายถือบ่
โอ้
กูถือกว่าวะ
เอา
เจ้าซื้อ
เถือกต้องมึงซื้อแหม่
มันมีเลขตัวเดียวหาศูนย์
เฮ้ย เออตัวเฮาบ่
เจ้าของดีใจไปแล้วแม่
แม่นบ่
เออ ยายถ้าฝันเห็นยูทูบเลขออกอีลีเลขของเรา
ห้าศูนย์
นั่น
อืม
หนึ่ง
ห้าศูนย์หนึ่ง
ว่าเราโชว์กันอยู่
ป๊าด
ไม่ก็บอกอยู่ที่ว่าเราหัว
มาอะไรลูกสาวมาเต็มเลยนี่ เลขอุ้งอิง
เออใช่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 เออกระเลขเราไง
อุ้งอิงศูนย์ ห้าศูนย์แหม
หก
โอ้หกห้าศูนย์
หกห้าศูนย์
เออ
ยูทูบจับมือหน่อย
โคตรถือทั่วโลก
นี่โอแฟนกับผมก็เก็บคลิปลงวางเสียง
ไม่ฝันเห็นยูทูบ
ป๊าดฉันสั่น
เลขสิออกเล่าแมนเบากันอยู่
เออเออ
มันเย่เป็นตะยานหายเด้อพยาจารย์
เอาคอยเห็นก่อนหมูเนาะโอ้ยได้ทุนคืนอยู่
มันเป็นหย่อนยีได้โทรศัพท์แต่ละปากกาซ่า
ปัดคอยขึ้นบ่สื่อจักสองร้อยคุณเลขบ่อันทำเด้เลขอุ้งอิงบ่อ่านอ่านแต่เลขในหลวง
เออเออ
นั่นแหละนั่นอัน
บ่อ่านคอยคอยซื้อบ่อ่าน
น้ำข่อยอันแล้ว
ถามแล้วเขาเจ้าส่งเลขอันมากเราสื่อซ่า
ถืออยู่สองสองสองเจ้าสามเจ้าเจ้าละสองเจ้าละ
ลงเลยเลย
มาดูเฟซยูทูบกัน
ร้อยนี่ละ เพราะว่าซื้อหนึ่งสี่กับศูนย์เก่าไรนึกว่ามันจะออกศูนย์เก่าเนาะ
ที่ไม่เล่นก็เลยไม่ได้
กูหลุนน้ำหัวใจไว้
ฮะ
หันใจไว้ยินเราตกใจโลกใจเรา
ห้าศูนย์อุงอิงทั่วโลก
เหลือข้างบน
ถ้าบอกมันจะออกบนอีกมานี่
ถ้าดอกหกหาข้างบนเลย
หกหาบนอีกบุ้ยหมองอยู่ดอกมีแต่คนดีใจในกลุ่มนี่เต็มเลยนี่
เตี่ย
ดีใจดีใจ
เบ่งมารัวๆเลย
กูสิไล่สดกูสิเบาๆยังมาแรกกู
มึงไปใกล้ๆตีน
คอยนั่งฟัง
สินั่ง
ไปใกล้ๆตีนท้อง
ผีดอก คอยทายฟังคุณนะเพราะยังกันใช่กันขาวเว้ย
อ๋อกิน
ได้กินหน้าย่างแล้วผู้ชม
แบ่งร้อยนี่ออก
ยายเจ้า
เจ้าถือก็ต่อตัวมาอุบอิบ
ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่ได้ถูกเจ้าจะได้บอกว่าหันแม่ยูทูบบอกว่า
เอาขอบคุณทุกแรงใจครับ
มักนึงหา
กูไปก่อน
เออ